สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนนะครับกลับมาพบกับคาบเรียนวิชาภาษาไทย อีกครั้งนะครับผมกับคุณครูวิทยวัฒน์นะครับหรือคุณ Kru Bell นั่นเอง ในวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนกันอยู่ในเรื่องของ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการคัดลายมือส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นอะไรและมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการคัดลายมือ เรามาเริ่มดูในเรื่องของความหมายกันก่อนนะครับนักเรียน ลายมือคือตัวหนังสือเขียนที่มีลักษณะแสดงว่าเป็นของผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ลักษณะของลายมือแต่ละคน จะเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน ต่างบุคคล ต่างลายมือ การคัดลายมือหมายถึงเป็นการฝึกเขียนตัวอักษรไทยให้ถูกต้องตามหลักการคัดไทยคือเขียนให้อ่านง่าย มีช่องไฟ มีวรรคตอน การคัดมีตัวบรรจงเต็มบรรทัดและตัวบรรจงครึ่งบรรทัด เป็นการคัดตัวอักษรไทย มีหลายแบบ แต่ในปัจจุบันที่ใช้เป็นการคัดลายมือทั่วไปคือตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเรียกตามโครงสร้างของตัวอักษรว่าหัวกลมตัวมน ต่อไป ลักษณะการนั่งที่ถูกวิธี ในเรื่องของการคัดลายมือนั้นเราจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะลูกนะ แบบแรกคือลักษณะการนั่ง แบบที่สองคือ รูปแบบการเขียนที่ถูกต้อง ก่อนอื่นเรามาเริ่มในเรื่องของการนั่งนะลูกนะ ก่อนฝึกการคัดลายมือต้องฝึกนั่งอย่างถูกวิธีก่อน มีรูปแบบดังนี้ หนึ่ง นักเรียนต้องหันหน้าเข้าหาโต๊ะ การนั่งเอียงอาจจะทำให้ หลังคด รวมไปถึงการเขียนตัวหนังสือ จะมี ลักษณะของตัวอักษรที่เอียง สอง แขนทั้งสองข้างวางอยู่บนโต๊ะ ประมาณ สามในสี่ ของความยาวระหว่างศอก กับข้อมือ ห่างกับขอบโต๊ะ ถ้านักเรียนวางมือโดยไม่ถูกวิธี ไม่ขนานกับพื้น ไม่ขนานกับโต๊ะ จะทำให้รูปแบบลักษณะของการวางมือในการเขียนจะเอียง และจะทำให้เส้นตัวหนังสือมีลักษณะที่เอียงไม่ตรงตามตัวอักษร สาม กระดาษต้องวางไว้หน้าผู้เขียน การวางกระดาษ ถ้ากระดาษไม่ตรง จะทำให้เวลาเราเขียนเราจะต้องเอียงคอ เอียงสายตา ซึ่งจะส่งผลให้เราเขียนหนังสือที่เอียงตามขอบกระดาษที่เราวาง ดังนั้นลักษณะการวางกระดาษที่ถูกต้องจำเป็นจะต้องวางแนวตรงกับหน้าของผู้เขียน จึงจะทำให้ตัวอักษรมีความตรงมากที่สุด สี่ ส่วนล่างของกระดาษจะต้องทำมุมกับโต๊ะโดยประมาณ สามสิบ องศา จากตรงนี้หนูไม่จำเป็นต้องเอาไม้บรรทัดวัด แต่กะจากระยะของขอบก็พอ ห้า แขนของมือที่เขียนต้องทำมุมเหมาะสมกับตัวอักษร ข้อศอกต้องไม่กางออกหรือแนบตัวมากเกินไป หมายความว่าให้หนูวางท่อนแขนของหนูขนานกับพื้นหรือนาบกับโต๊ะลงไปเลย โดยเราจะไม่กางแขนมากจนเกินไป หรือไม่นำแขนมาแนบนำตัวจนเกินไป วางให้สบายๆ เหมาะแก่การเคลื่อนไหวในการเขียนนั่นเอง อ่ะ ต่อไป ลักษณะการนั่งที่ถูกวิธี ขั้นตอนที่หก การวางมือ ฝ่ามือคว่ำลง ทำมือ โดยการงอมุมมือ โดยประมาณ สี่สิบห้า องศากับข้อมือ นิ้วกลาง รองรับดินสอหรือปากกา นิ้วชี้กับหัวแม่มือ จะประคองดินสอหรือปากกา รวมกับนิ้วกลาง มือจะพักอยู่บนนิ้วนางและนิ้วก้อยนั่นเอง นั่นหมายความว่าเราจะคอนโทรลปากกาหรือดินสอ โดยใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้เป็นหลัก โดยนิ้วกลางทำหน้าที่ประคองให้ปากกาไม่หล่นเพียงเท่านั้น ส่วนนิ้วนางกับนิ้วก้อยจะทำที่รับน้ำหนักนิ้วกลาง นั่นเอง ส่วนข้อมือจะทำหน้าที่ในการเขียนให้สะดวกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหัวกลมของตัวอักษร การวาดขึ้นและวาดลงของลายเส้นพยัญชนะ รวมถึงสระและวรรณยุกต์ของไทย เจ็ด จับดินสอหรือปากกาพอเหมาะ ไม่แน่นเกินไป ไม่ ไม่แน่นเกินไป และก็ไม่ เอ่อ เขาเรียกไม่หลวมเกินไป อ่า โดยการจับปากกานี้ หากเราจับปากกาแน่นเกินไป จะลำบากต่อการตวัดลายเส้นของอักษรไทย รวมไปถึงถ้าเราจับปากกาหลวมไป ปากกาที่เราจับนั้นจะเลื่อนขึ้นและเลื่อนลง ซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการคัดลายมืออย่างมาก เนื่องจากเส้นจะมีความหนาหรือมีความคงทน ที่น้อยมาก ต่อไป แปด ในขณะที่คัดลายมือ แขน มือ และนิ้ว จะต้องเคลื่อนไหวให้สัมพันธ์กัน หมายความว่าข้อมือระบบนิ้ว รวมไปถึงระบบของกระดูกระหว่างข้อมือเราตรงนี้ ในการเขียนหนังสือ เราจะไม่เกร็งมือ เราจะเขียนโดยขยับอวัยวะส่วนที่จับปากกาไปพร้อมๆกัน โดยไม่ขัดเพื่อทำให้ตัวหนังสือเป็นเส้นตรงเส้นเดียว ไม่ขีด ไม่มีขาดตอนของตัวอักษรนั้นๆ เก้า การเคลื่อนไหวของดินสอหรือปากกาในขณะที่คัด แบ่งออกเป็นหน่วยๆ แต่ละหน่วยมีระยะหยุด เป็นระยะไม่เคลื่อนไหวติดต่อกันโดยตลอด ตรงนี้หมายความว่าการเขียนอักขระวิธีไทย ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ หรือตัวสะกดนั่นเอง จะต้องเขียนโดยหนึ่งตัวนั้น ลากตั้งแต่เริ่มจนสิ้นสุดจบของตัวพยัญชนะนั้น โดยระหว่างการเขียน เราจะไม่เขียนให้เส้นขาดตอน เราจะลากเส้นจนกว่าเส้นนั้นจะจบ นั่นเอง อ่ะ ต่อไป แนวทางในการคัดลายมือ ทักษะการคัดลายมือสามารถฝึกฝนและพัฒนาได้ ถ้าผู้คัดลายมือได้รับการแก้ไขและฝึกฝนอย่างถูกวิธี เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ การคัดลายมือที่ถูกวิธีนั้น จะทำให้เรามีลายมือที่สวยงาม นั่นหมายความว่าหากนักเรียนมีลายมือที่ คิดว่าค่อนข้าง ไม่ค่อยสวย หนูสามารถหัดคัดลายมือได้ ไม่ว่าหนูจะอายุน้อยหรืออายุมาก ลายมือของเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามลักษณะตัวอักษรที่เราหัดคัดอยู่บ่อยๆนั่นเอง อ่ะ ลองมาดูกันว่าแนวทางการคัดลายมือมีอะไรบ้าง หนึ่ง การนั่งผู้เขียนต้องนั่งหันหน้าเข้าโต๊ะ วางกระดาษตรงหน้าผู้เขียน อ่ะ อันนี้คือขั้นตอนหลักในการคัดลายมือ สอง จับปากกาหรือดินสอให้ถูกวิธี ในขณะที่เขียนอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการเขียน คือแขน มือ นิ้วมือ จะต้องเคลื่อนไหวให้สัมพันธ์กัน สาม การเขียนตัวอักษรจะเริ่มต้นที่หัวอักษร ซึ่งต้องไม่บอด มีขนาดเดียวกันให้สัมผัสและสัมพันธ์กับเส้นบรรทัดบนและล่าง เส้นแนวตั้งควรขนานกันและหางมีความยาวพองาม ไม่เล่นหาง อ่า หมายความว่าการที่เราเขียนพยัญชนะหรือวรรณยุกต์หรืออาจจะเป็นสระ เริ่มต้นทุกครั้งเราควรเริ่มต้นจากหัว หัวควรกลม ไม่ควรเขียนตัวอักษรที่หัวขาดหรือไม่มีหัว ในเรื่องของการเขียนเส้นตัวอักษรนั้น เราจะลากเส้นตรง ไม่งอ ไม่โค้ง เพื่อความสวยงาม รวมไปถึงสิ้นสุดของหาง หางหมายถึงจุดสุดท้ายที่เรา จะลากเส้นไปถึง จะต้องไม่ตวัด จะต้องไม่ยาวจนเกินไป จะต้องยาวพอดี สี่ รูปแบบของตัวอักษรควรเป็นรูปแบบเดียวกันในขณะ เขียนหรือ ในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะใช้ รูปแบบของตัวอักษรเดียวกันตลอดไปเลย เช่น หนูใช้ลักษณะการเขียนของตัวอักษร ในรูปแบบของมาตรฐานตามกระทรวงศึกษาธิการ หนูก็ต้องเขียนตัวอักษรตามตัวศึกษาธิการตลอด หรือหนู เขียนโดยใช้ อักษรแบบหัวเหลี่ยมแบบอารักษ์ หนูก็ต้องใช้อักษรหัวเหลี่ยมแบบอารักษ์จนตลอดการเขียนนั้นๆ เราจะไม่เขียนผสมกัน เพื่อให้เกิดความ เรียบร้อยอ่าและก็ง่ายต่อการอ่านนั่นเอง ห้า ระยะ ห่างของตัวอักษร หรือในภาษาไทยเราเรียกว่าช่องไฟ จะต้องเท่ากันเว้นช่องไฟเท่ากัน อย่างสม่ำเสมอ การเว้นช่องไฟจะทำให้ เนื้อความหรือรูปความนั้นมีความสวยมองแล้วสะอาดตาไม่ยึกยัก จะดูเรียบร้อยนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็ เป็นในรูปแบบของแนวทางการคัดลายมือนั่นเอง รูปแบบของการคัดลายมือที่คุณครูกล่าวมา เราก็จะ ได้เรียนกันตั้งแต่ในระดับชั้นประถมศึกษาแล้วซึ่งในระดับชั้นมัธยมศึกษา ในชั้นปีที่สามก็เป็นการทบทวนเพื่อให้หนูสามารถ นำมาปรับใช้ในการพัฒนาทักษะการเขียนของหนู อย่าลืมฝึกบ่อยๆนะลูกไม่ยากนะฝึกในเรื่องของการนั่งนั่นเองเรานั่งถูกต้องหรือยังถ้าเรายังนั่งไม่ถูกต้องการเขียนของเราก็อาจจะยังไม่ค่อยสวยอ่า สอง เรามีทักษะการเขียนที่ถูกต้องหรือยัง เราเขียนลำดับถูกต้องไหมเริ่มจากหัวไปหางไหมอ่าถ้าเริ่มจากหัวไปหางนั่นหมายความว่า เราเขียนถูกวิธีแล้วจะทำให้ตัวหนังสือเขียนสวยมากยิ่งขึ้น หรือ ยังมีบางคนเขียนจากหางไปหัวอ่าก็จะทำให้ตัวอักษรของเราผิดเพี้ยนไปอ่าจะดูแปลกๆนะลูกนะ อ่ะงานของเราในวันนี้ก็ เราเรียนในเรื่องของการคัดลายมืออ่างานของเราอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบสอง ให้นักเรียนคัดลายมือตามข้อความที่กำหนด ด้วยรูปแบบตัวอักษรที่ตนเองถนัดอ่าหนูจะเลือกรูปแบบตัวอักษรที่หนูถนัดได้อย่างไรอ่ามีลักษณะอะไรบ้างอ่าตรงนี้ในภาษาไทยของเราในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามคุณครูก็มีตัวอย่างให้หนูอยู่ในหนังสือหน้าที่ ห้าสิบสอง เป็นต้นไปโดยลักษณะการเขียนตัวอักษรนั้นมีหลายรูปแบบเช่น รูปแบบตัวอักษรตามกระทรวงศึกษาธิการหรือรูปแบบตัวอักษรตามลายอารักษ์อ่าเป็นต้นหนูสามารถเลือกใช้รูปแบบตัวอักษรแบบใดแบบหนึ่ง อ่าเท่านั้นในการเขียนคัดลายมือในงานนี้โดยให้หนูคัด บทกลอนอ่าจากเรื่องวรรณคดีขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพายงาม โดยเมื่อหนูเลือกลักษณะลายมือที่หนูอยากเขียนแล้วหนูเห็นเส้นไหมลูกอ่าในเส้นนี้หนูสามารถคัดลายมือไม่ว่าจะเป็น ตัวบรรจงเต็มบรรทัด หรือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดก็ได้ตามความถนัดของหนูเลย แต่ที่สำคัญขัดให้สวยนะครับ วันนี้คุณครูก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ หัดคัดลายมือนะลูก สวัสดีครับ